สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน พุธที่ 5 พฤศจิกายน 2025 วันนี้ Fear Index 23 จากเมื่อวานนี้ 21 ดีขึ้นมา 2 ขีด สุขสันต์วันลอยกระทงนะครับ ใครที่ตั้ง long ใครที่ DCA ขอให้ท้ายที่สุดเนี่ยทำกำไร และขอให้มีสุขภาพที่ดี ขอให้คนในครอบครัวมีสุขภาพที่ดี คิดหวังยังไงขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับ ทีนี้สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยหัวใจของตลาดเป็นเรื่องของลุงเจริญนะลุงเจริญลดดอก 0.25% ลดไปแล้ว ส่งสัญญาณว่าธันวาคมไม่แน่ ขอดู Data ก่อน แต่ตอนนี้เกินครึ่งตลาดมองว่ายังไงลุงน่าจะลด แต่หัวใจของสัปดาห์นี้คือลุงทรัมป์โดยเฉพาะวันนี้นะครับเพื่อนสมาชิกคอมเมนต์เข้ามา ท่านนี้บอกว่าประสาทจะกินแล้วครับคุณบอลท่านนี้บอกปวดหัวโว้ยจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน วันนี้คนละครึ่งก็หมดแล้วด้วย ก็เป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับ Bitcoin เช้าตรู่ที่ผ่านมาหลุดแสนดอลลาร์สหรัฐตลาดใจหายใจคว่ำเพื่อนสมาชิกท่านนี้คอมเมนต์เข้ามาบอก ลงมาสักเหลือ 35,000 จะขายบ้านขายรถให้ดูนะครับ ก็ใจเย็นนะ ไม่มีใครรู้อนาคต ส่วนตัวเนี่ยผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุน ผมให้คำแนะนำไม่ได้ แต่แนะนำอย่าขายบ้านขายรถหรือขายของมีค่ามาลงทุน เพราะเราไม่รู้อนาคต การลงทุนมีความเสี่ยง เกิดขายบ้านขายรถซาโตชิ นากาโมโตะโผล่หรือ Binance มีปัญหา USDT มีปัญหา หรือ Quantum Computer เวอร์ชันใหม่แฮ็กได้ยันทวารหนัก ตรงเนี้ยงานเข้าได้นะครับ เพราะนั้นมีของมีค่าเก็บไว้นะลงทุนเฉพาะเงินที่เราสูญเสียได้ บ้านเราต้องมี เก็บไว้เป็นที่ซุกหัวเทรดนะครับ ส่วนท่านนี้ถามว่าศาลตัดสินภาษีลุงทรัมป์พรุ่งนี้คุณบอลมีมุมมองไงครับ ก็คืนนี้นะครับ คืนนี้จะเป็นการ hearing การไต่สวนในเรื่องของการเก็บภาษี reciprocal ลุงทรัมป์เราทราบดีใช้อำนาจฝ่ายบริหารแบบฉุกเฉินในการเก็บภาษี และเสียงส่วนใหญ่เนี่ยมองว่าลุงทรัมป์อาจจะแพ้ก็ได้ เพราะมันจะต้องผ่านสภาคองเกรส ตอนนี้สู้กันมาแล้วสองศาลค่ำคืนนี้จะเป็นการไต่สวน แต่ไม่ใช่การตัดสินคดีนะกับศาลสูงสุดเนี่ยน่าจะใช้เวลาสักพักเรายังไม่รู้ สิ่งเดียวที่สื่อข่าวใหญ่ๆจะโพสต์พรุ่งนี้เช้าเป็นต้นไปเนี่ยจะมีการพาดหัวข่าวว่าน้ำหนักของหลักฐานที่ทีมทนายลุงทรัมป์เอามาเนี่ยมีน้ำหนักขนาดไหน ลุงทรัมป์ใช้อำนาจถูกต้องหรือไม่นะครับ ซึ่งถ้าเรามาดูผู้พิพากษานั้นเพื่อนมี 9 ท่านจะต้องมี 5 เสียงขึ้นไปนะและ ใน 9 ท่านเนี่ยลุงทรัมป์เป็นคนแต่งตั้ง 3 ท่าน 5 ท่านเป็น Republican นะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าโอกาสลุงทรัมป์ชนะ และเก็บภาษีต่อไปเนี่ยเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ นะครับ เพราะนั้นค่ำคืนนี้หรือพรุ่งนี้เช้าเนี่ยจับตาว่าหัวข่าวใหญ่ ๆ หรือหัวข้อข่าวใหญ่ๆเนี่ยเขาจะพาดยังไง ลุงทรัมป์มีโอกาสชนะไหม ถ้ามีน้ำหนักเยอะมันอาจจะไม่ค่อยดีกับตลาด นะครับ ทีนี้มาพูดถึงสิ่งที่นักลงทุนโดยเฉพาะนักลงทุนสาย tech สายคริปโตจับตา ข่าวเกี่ยวกับ พ่อใหญ่สาย short Michael Burry ถ้าใครจำได้ Michael Burry เป็นสาย short ที่ทำกำไรมหาศาลช่วง subprime mortgage แก short subprime bond นะตราสารหนี้ สินเชื่อ ทำกำไร 700 กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐ มีคนเอาเรื่องแกไปทำหนังทำละคร แต่ล่าสุดเนี่ยเพื่อน แกดัน short หุ้น tech อย่าง Nvidia และ Palantir มูลค่ารวมกันเนี่ย เขาบอก put option นะครับ 1,100 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะ put option ก็คือการ short นะ ซึ่งถามว่าทำไมตรงนี้เป็นเรื่องใหญ่กระทบกับคริปโตไง เรื่องใหญ่แน่นอนเป็น Michael Burry กระทบกับคริปโตตรงที่ว่า AI กับคริปโตเนี่ยอยู่ใน category เดียวกัน เป็นหมวดหมู่ของฟุ่มเฟือยของใหม่สินทรัพย์เสี่ยง นะ ถ้ามีคนถอนจาก AI คนก็ถอนเงินจากคริปโตเช่นกัน นะครับ แต่ตรงนี้มันก็เสียงบนตลาดหลายคนมองว่า ไมเคิลอาจจะพลาดก็ได้ อาจจะเบลอหรือเปล่านะ Michael Burry กำลังเบลอ แกทำนายถูกช่วง subprime mortgage ก็จริง แต่หลังจากนั้นเนี่ยแกทายผิดเยอะ และตอนนี้หลายคนบอกว่า ไอ้ AI เนี่ยไม่ใช่ช่วง bubble แต่เป็นช่วงที่ กำลังเป็นจุดเริ่มต้นนะทุกคนต้องการ AI ยากที่มันจะ bubble ฟองสบู่แตก นะครับ เพื่อนๆทางบ้านคิดไง คิดว่ารอบนี้ แกตั้ง short 1,100 ล้าน พอจะแตกหรือจะกำไร AI ฟองสบู่กำลังระเบิดหรือเปล่า คิดไงมองไง คอมเมนต์เข้ามา วันนี้คร่าวๆเนื้อๆประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ปลอดภัย DuuTorPai ครับผม
ไอ้นี่เหรอ
ใช่พี่
แล้วผิดแกส่งมาเองอ่ะ
ก็ใช่ไง ผมไม่เอาไง ลุงใจเย็น
ไอ้นี่เหรอ
ใช่พี่
แล้วผิดแกส่งมาเองอ่ะ
ก็ใช่ไง ผมไม่เอาไง ลุงใจเย็น
Bitcoin จะขึ้น จะลงยังไงไม่รู้ Ethereum วิ่งไปบนฟ้าแต่แกจะแพง XRP จะบินไปจะได้กลับมาแล้วจะยังไง ต้องดูต่อไปอะ BNB อยู่ในมือก็ถือต่อไปหรือจะแค่มาเฮาหรือจะรวยล้นฟ้าต่อไปฟ้าจะยังไงไม่มีใครรู้แต่ขยับบอสตาร์ซัพพลายเชนรู้นามแต่เราไม่กลัวตลาดมันแรงมันขึ้นซัดใจ โลกการเงินมันเปลี่ยนเร็วไป ถ้าอยากรู้จริงๆ ต้องดูต่อไป ใครเล่นสั้นใครถือยาวก็แล้วแต่ไม่ต้องรีบ อย่าใจร้อนให้ไวอนาคตคริปโตต้องดูต่อไป ใครจะรวย ใครจะจน ใครจะหลุด ใครจะไป เรื่องของเหรียญเรื่องของใจไม่มีใครตอบได้ โฮเดียวกันไว้แล้ววันหนึ่งคุณจะเข้าใจ คำเดียวสั้นๆเราต้องดูต่อไป